สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวอีสานสายล่าแล้วครับมื้อนี้ บ่าวอีสานสายล่ารายงานตัวครับ กับการต่อนกเขาคือเก่านะครับผม ก็บรรยากาศก็โอ้ฝนตกลิ้นนะครับ แต่ว่าแดดออกครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะช่วงว่าหันก็ฝนตกนะครับ ฝนตกแห้งนะครับผม ก็บ่รู้ว่านกสิคึกคือเก่าบ่นะครับ ไม้ก็นี่แหละครับนี่ เป็นหนองเนาะ แต่ว่ามันสิบ่ได้ต่ออยู่นี่หรอกครับ ไปไปต่ออยู่พุ่นแล้วครับ ลงไปพุ่นเนาะสาพุ่นครับ พุ่นครับสานั่นครับ นกขันอยู่หันนับตะกี้ ทุกเทื่อแล้วครับว่าจะมากอะว่ามันได้ยินอยู่นี่แหละครับ แต่บ่รู้ว่าสิ เข้าร่วมบ่นะครับผม บ่รู้ว่าสิสู้บ่ครับนี่ แถวนี้นะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ สิฟ้าวหางครับบรรยากาศสี่โมงแลงนะครับผม แดดแอมแซมดีๆนะครับผม เอา จั่งใดก็ รอลุ้นครับผม อาศัยความหมานคือเก่าแล้วครับว่าสิเป็นจั่งใดครับมื้อนี้ ติดตามครับ เรียบร้อยครับผม ตัวไม้ครับผมพี่น้อง โอ้ นำมาสองมือครับตัวนี้ พี่น้องเอ้ย สองมือเต็มเต็มครับ ตัวมือวานครับ ผมต่ออยู่หมองหันครับ บ่ติดครับผมมือวานนี่ถ่ายจนมืดจนค่ำครับ มือนี้มาไหมครับนี่ โอ้ นกหลุดหรือเปล่าครับนี่พี่น้อง เต็มคอครับ นกหลุดมาแต่แท้ครับนี่หางหักหักเห็นไหมครับ น่าจะเป็นนกต่อหรือว่านกยังหลุดมานะครับ เบิ่งเอาเลยครับผม จนได้แล้วครับจัดแล้วครับ วันที่สองนะครับจัดครับโอ้แต่ว่า นกคือแข็งบ่โอ้ใหญ่เติบอยู่ครับแต่บ่ปานใดนะครับ เต็มข้อครับมือนี่ โอ้ หางบ่วงสามสี่ชุดเลยครับมือนี่ คุณอ่ะ นี่ตัวบ่วงเลยครับ ตัวสีมาครับถ่าโดนเติบนะครับ พุ่นละขันขันอยู่เถียงอยู่ทางพุ่นก้อนครับโดนเติบครับ จังมาครับ สงสัยสิบินมาหนีครับนี่ บินมาหนีปุ๊บแล้วก็ เสือนลงมาหนีเลยนะครับ โอ้จัดแล้วครับผมเฉลยตัวไม้นะครับ เรียบร้อยจนได้ครับตัวนี้ เสียงกลางไปไงนะครับ เสียงเรียกเสียงหนึ่งเสียงคู่เสียงหนึ่งนะครับ เบิ้งไล่ครับผม หมดงามครับแตกงามนะครับเบิ้งรับเบิ้งครับนี่ เกือบทุกอันเลยครับนี่ จัดแล้วครับผมพี่น้องเลย มานแล้วครับ เอาจนได้ครับตัวไม้นะครับผม ฝนก็มาแล้วครับสีมืดแล้วครับนี่ ออกมาคำๆนะครับมือนี่ เรียบร้อยนะครับผม อ๋อก็สุดท้ายก็ทำสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ มือนี้ก็ถือว่ามานแล้วครับ จัดอีกแล้วนะครับผม ถือว่าทำสำเร็จครับมือนี้กับเชลยตัวไม้ครับเสียงกลางกุกหนึ่ง มีค่าล้มบางนะครับหน่อยๆนะครับบ่หลาย เรียกเสียงหนึ่งคู่เสียงหนึ่งนะครับ นี่แหละครับผม สงสัยนกหลุดมาหรือว่า เขาปล่อยมาหรือเปล่ากับบ่ฮู้นะครับหางขาดขาดหักหักจังซี่นะครับผม แต่ก็จังได้ก็เข็ดดีขันดีเสียงดีครับผม นกจิตใจดีครับเมื่อวานนี่มันวนตะโดนแล้วครับนี่ผมต่อไปหันครับประสบจังหวะกันนะครับ มือนี่แกเอาจริงครับผม เอาสำหรับมือนี้ก็สิเอาไว้ทำนี่แหละครับคลิปนี้ เอาไว้แต่พอกันคลิปหนาเนาะผมก็สิฟ้าวเก็บบ่วงครับหลายชุดฝนก็มาแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับกับเชลยเสียงกลางสุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้ พี่น้องทุกท่านที่เขามารับชมคลิปของบ่าวอีสานนะครับก็ขอให้ ลำลำเรื่อยๆนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผม ขอให้มีความสุขทุกทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานน้ำแน่เด้อครับผมกับการต่อนก แบบหล่อนกหล่อกับใส่ลำโพงครับก็ถือว่าได้ผลขึ้นกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับไว้ถ้าพอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ